เวลา 10.35 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายเทพสตรีศรีสุนทร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดี ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ร่วมกับกองทัพภาคที่ 4 สนองพระราชดำริจัดตั้งขึ้นที่ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร เมื่อปี 2563 เพื่อให้ทหารเกณฑ์ที่สนใจด้านการเกษตร เรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยนำเมล็ดพันธุ์พระราชทานกลับไปปลูกที่บ้าน และนำประสบการณ์ที่ได้รับไปขยายผลสู่ภูมิลำเนา สร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงการเลี้ยงแพะมณฑลทหารบกที่ 43 ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 2559 มีพื้นที่ 46 ไร่ เป็นพื้นที่โรงเลี้ยงแพะ 6 ไร่ และแปลงหญ้า 39 ไร่ ปัจจุบันมีแพะ 71 ตัว ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์ลูกผสมบ่อ ทั้งนี้คณะทำงานมูลนิธิชัยพัฒนาได้มอบแนวทางการพัฒนาและขยายผล ให้เป็นสถานที่ดำเนินโครงการผลิตแพะพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคใต้ ค่ายเทพสตรีศรีสุนทรต่อไป ในการนี้ได้พระราชทานชื่อลูกแพะเกิดใหม่พันธุ์บอ2ตัว เพศผู้ชื่อดาวเด่น เพศเมียชื่อดาวจันทร์ และได้พระราชทานพ่อแม่พันธุ์แพะแบล็กเบงกอลที่มูลนิธิชัยพัฒนาน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พระราชทานพ่อแม่แพะพันธุ์บอและพันธุ์แองโกลนูเบียน ที่กรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ให้แก่โครงการผลิตแพะพระราชทาน ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างเตรียมพื้นที่สร้างโรงเลี้ยงแพะ3โรงเรือน ขยายผลให้เป็นสถานที่ผลิตแพะที่ได้มาตรฐานปลอดภัย และเป็นสถานที่ส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สนใจ ในตอนบ่ายประทับรถรางพระที่นั่งไปทรงเปิดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน ขอไปครับผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคใต้และอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พระราชทานซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี 2565 มีพื้นที่ดำเนินงาน 88 ไร่เศษโดยมีมณฑลทหารบกที่ 43 กองพลทหารราบที่ 5 และกองบัญชาการช่วยรบที่ 4 ร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานอาทิกะเพราเขียวถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์ 1 กระเจี๊ยบเขียวฝักทองและถั่วพูใช้ระบบการผลิตพืชผักปลอดภัยมีพันธุ์พืชได้รับการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์แล้ว 22 ชนิดนอกจากนี้ยังมีการฝึกให้กำลังพลปลูกผักปลอดภัยเพื่อบริโภคและนำประสบการณ์ที่ได้รับกลับไปขยายผลสู่ภูมิลำเนาของตนทั้งยังเป็นพื้นที่ศึกษาดูงานให้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ด้านการบริหารจัดการน้ำมีน้ำเพียงพอสำหรับใช้ในโครงการมีการใช้โดโลไมต์ปรับสภาพดินที่เป็นกรดและปลูกปอเทืองเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินพร้อมกับใช้น้ำหมักชีวภาพและปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานปัจจุบันดินมีความร่วนซุยค่า pH เพิ่มขึ้นอุ้มน้ำได้ดีทำให้เหมาะกับการปลูกพืชนอกจากนี้มีการผลิตน้ำส้มควันไม้ช่วยปรับปรุงบำรุงดินและกำจัดแมลงศัตรูพืชและป้องกันแมลงในฟาร์มปศุสัตว์ใช้สารชีวภาพและชีวพันธุ์ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราพร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกำลังพลส่วนสถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชเข้ามาให้ความรู้เรื่องการผลิตน้ำหมักชีวภาพโดยใช้จุลินทรีย์และเศษอาหารที่เหลือจากโรงเลี้ยง ที่โครงการทดลองเลี้ยงกบจานนาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกบพันจานนาโดยพระราชทานกบพันจานา 30 ตัวแก่ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 43 ซึ่งในปี 2566 ได้ทดลองเลี้ยงกบจานา 10 กระชังได้ผลผลิตรวม 3,000 ตัวและแจกจ่ายลูกพันกบให้เกษตรกรโรงเรียนและผู้ที่สนใจนำไปเลี้ยงซึ่งกรมประมงเข้าให้ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงกบสนับสนุนจุลินทรีย์เพื่อบำบัดและปรับปรุงคุณภาพน้ำมีศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชอบรมการเพาะขยายพันธุ์กบและเพาะพันธุ์กบจานา2รุ่นได้ลูกพันธุ์กบกว่า 2,000 ตัว นอกจากนี้ยังมีโครงการสมุนไพรเพื่อประชาชนได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายเทพสตรีศรีสุนทรปลูกพืชสมุนไพร4ไร่110 ชนิดเมื่อปี 2563 โดยปลูกลูกเดือยกระเจี๊ยบผลิตเป็นน้ำสมุนไพรแจกจ่ายให้กับผู้มารับบริการที่โรงพยาบาล ส่วนแปลงสมุนไพรปลูกไพรขมิ้นชันข่าตะไคร้มะกรูดแปรรูปทำยาดมยาหม่องและลูกประคบ ส่วนการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนและผักปลอดภัยโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายเทพสตรีศรีสุนทรปลูกพืชเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์4ชนิดได้แก่ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์1มะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์ถั่วพูและพริกขี้หนูโดยแบ่งพื้นที่1ไร่ออกเป็น4ส่วนสำหรับปลูกพืชเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์1ส่วนส่วนที่เหลือปลูกปอเทืองเพื่อบำรุงดินมีการใส่วัสดุปรุงดินได้แก่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแกลบดำและแกลบดิบซึ่งเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานที่ผลิตผ่านการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรจากกรมวิชาการเกษตรเป็นเมล็ดพันธุ์ผักคุณภาพ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน
พยายามที่จะส่งเสริม สิ่งที่เรียกว่าเป็น อินทรีย์คือหรือ ผัก พืชผลที่ เราเรียกกันว่าปลอดภัย หมายความว่า พยายามใช้ สารเคมีบางอย่างที่อาจจะเป็นพิษต่อร่างกายให้ น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้บางที ก็อาจจะทำได้ ลำบากแต่เราก็ต้องค่อยๆทำไปแล้วก็ สิ่งที่ผลิตนั้นก็เห็นได้ว่าอย่างทาง โรงพยาบาลก็นำมา ใช้ในการ เป็นยาสมุนไพร ที่จะ ช่วย ดูแลรักษา สุขภาพของ ผู้ป่วย หรือ บำรุงร่างกายของผู้ป่วย ได้ให้ มี แข็งแรงและ ปลอดภัย
โอกาสนี้ผู้แทนกำลังพลกองทัพภาคที่ 4 และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 4 ร่วมร้องเพลงถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงพระดำเนินไปยังศาลามหาราชทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร